สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมาร์ทไลฟ์ไวเยเกษียณนะคะกับดิฉันเพนสริปรัญญารชนนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตไวเยเกษียณให้ฟังกันนะคะท่านผู้ฟังคะาวันนี้ตามที่สัญญากันไว้นะคะเ,ออเราค้างเรื่องของโรคเบาหวานที่เราคุยกันไปในครั้งที่แล้วนะคะวันนี้เราจะมาคุยต่อโดยที่ก่อยก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษเช่นเดิมนะคะในแพทย์สุดชายปัญญารชนสวัสดีค่ะพ่อคะ สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก้อยสวัสดีค่ะพ่อเราสัญญากับท่านผู้ฟังไว้นะคะพ่อว่าวันนี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการโรคเบาหวานที่เราคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับสาเหตุของโรคนะคะว่าทําไมถึงเกิดโรคเบาหวานแล้วก็เอวันนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยจะมีวิธีการรักษาได้ยังไงบ้างนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะเราคุยกันถึงเรื่องที่เกี่ยวกับเบาหวานที่ค่อนข้างจะละเอียดนะ<ช>ทั้งเรื่องของสาเหตุการวินิจฉัยอาการแล้วก็ที่สําคัญสุดคืออันตรายที่เกิดจากโรคแทรกซ้อนใช่ของเบาหวานใช่ไห<ช><ช>ม<ช>ทั้งเรื่องของหัวใจเรื่องของสมองเรื่องของไตนะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการรักษาวันนี้ต้องเขาตั้งใจฟังดีๆนะ สำคัญมากวันนี้คใครที่ท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะที่กําลังปวดเป็นโรคเบาหวานหรือมีญาติที่อยู่ที่บ้านนะคะคนในครอบครัวที่เป็นโรคเบาหวานวันนี้เป็นเรื่องที่เราจะคุยกันว่าถ้าเป็นแล้วคุณหมอจะมีวิธีการรักษาอย,ย่างไงบ้างน,นะคะค่ะถ้าฟังตั้งใจดีๆนะและปฏิบัติตามที่เราสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้เนี่ยท่านที่เป็นเบาหวานหรือมีญาติเป็นเบาหวานเนี่ย จะได้รับการดูแลรักษาปฏิบัติตัวทำให้โรคในทุเราได้หายได้ค่ะถ้าไม่หายขาดแต่ก็สามารถควบคุมได้โดยอาจจะไม่ต้องใช้ยาก็ได้อือค่ะก่ายว่าโรคเบาหวานนี่รักษาหายไหมถ้าปฏิบัติตัวดีแล้วเป็นไม่มากก็น่าจะหายไหมคะพ่อหายไหมกล่าวว่าไงหายไหมก่าวว่าไม่ต้องทานยา สามารถควบคุมระดับน้ําตาลให้อยู่ในในระดับที่ปกติจะไรเราต้องแยกไงระหว่างเรื่องของการทุเนเราโรคสงบหรือหายเนี่ยต้องแยกให้ได้การที่จะหายเป็นเบาหวานเนี่ยดังสมาคมเบาหวานของสหรัฐอเมริกาเ,เ,เขาได้ระบุไว้ว่าคำว่าหายเนี่ยต้หมายความว่าเราตรวจน้ำตาลในเลือดโดยวิธีที่ใช้มกบินเอวันสี่จำได้ไหม ออที่เจาะเลือดเจาะเลือดค่ะตัวฐาให้ให้บุกคลเพศเอวันซีเนี่ยถ้าทุกครั้งที่เราเจาะแล้วน้ำตาลเนี่ยต่ากว่าหกจุดห้าจำได้ไหมถ้าต่ำยโยกคว่าจุดห้าไม่ก็ไม่เป็นเบาหวานเนี่ยติดต่อกันทุกครั้งเนี่ยเป็นเวลาสามเดือนอเราถือว่าผู้นี้หายได้อ๋อค่ะนะเพราะฉะนั้นเออก็ต้องดูดีทีว่า ถ้าหลังจากที่สามเดือนจองแล้วปรากฏว่าหายไปแล้วมีพฤติกรรมที่เหมือนเดิมอีกอ่ะกลับไปกินแป้งกินน้ําตาลอีกมันก็มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกอมันก็ไม่มันก็ไม่สามารถทําให้รักษาหายขาดได้นะคราวนี้จะทํำยังไงอะที่จะทําให้โรคเนี่ยทุเลาลงหรือหายได้เนี่ยนะะ<อ>มันมีเรื่องสําคัญอยู่สองเรื่องคือเรื่องที่เกี่ยวกับการควบคุมอาหาร กับเรื่องของการออกกำลังกายนี้พ่อจะพูดในรายละเอียดนะสำหรับเรื่องการควบคุมอาหารอันแรกก่อนนะานนการควบคุมอาหารเนี่ยต้องแบ่งเป็นสองอันนะอันที่หนึ่งคือเราจะควรจะรับประทานอะไรอันนี้สำคัญไห<า>นะจะกินแป้งกินใช้มันกินเนื้อสัตว์หรือ,อยังไง<า>นะ<า>กับอันที่สองคือจะกินเวลาไหน อันแรกจะพูดถึงการควบคุมอาหารก่อนเอาเวลาเอาเรื่องของประเภทของอาหารที่เราควรจะรับประทาน<ะ>นอาหารเนี่ยที่เรารับประทานอยู่ทุกวันเนี่ยก็มีเรื่องของแป้งเห็นไหมหรือที่เราเรียกคาร์โบไฮเดตรวมซึ่งรวมทั้งของหวานไปด้วยน้ำตาลน,น้ำตาลและอันที่สองก็คือเรื่องของเนื้อสัตว์หรือเรียกว่าโปรตีน และอันสามคือเรื่องของไขมันหรือแฟตนะทีนี้ในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราสิ่งที่สําคัญที่สุดที่เป็นหัวใจของการเกิดโรคและการจะควบคุมโรคให้ได้คือการต้องควบคุมอาหารจําพวกแป้งหรือคาบบร์โบไฮเดรตให้ได้แป้งเนี่ยมีอะไรบ้างรู้ไหมก็จะมีข้าวเป็นหลักนแนลข้าวเป็นหลัก แล้ข้าวก็ไปทําอย่างอื่นได้อีกเห็นไหมเป็นแปง้งไปทําเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมบีเป็นขนมจีนขนมปังขนมเค้กอะไรเนี่ยนี่ทําได้หมดเห็นไหมอ,อันนี้ก็คือพวกพวกแปง้งพวกคาร์โบไฮเดรตพวกนี้เราจะต้องลดลงลดลงครึ่งหนึ่งเลยกับที่เคยรับประทานอย่างเคยทานข้าวสักสองทัพ,พีเนี่ยเราก็ต้องทานเลือนหนึ่งทัพ,พีนะ ของหวานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยจะต,ต้องลดต้องหยุดของห,หวานนี่ก็รวมไปถึงทั้งขนมเค้กขนมหวานนมไทยที่มีรสหวานทั้งหลายใช่หรือแม้กระทั่งขนมท้องหยิบท้องหยอห <า S 2> ไไ้ทองท้ออะไรก็ต่างพวกนี้นะค่ะ รวมทั้งน้ำหวานด้วยน้ำหวานน้ำขวดน้ำกระป๋องแต่ตอนนี้ที่กําลังชอบกินกันเนี่ยกาแฟเย็นทั้งหลายนะใช่กาแฟเย็นชาเย็นชานมไข่มุกอย่างนี้โอ้โหน้า<ช>ตาลเท่านั้นเลยนะคะอืรวมทั้งผักและผลไม้เห็นไหมที่มันมีแป้งมีของหวานผักหรือผลไม้ที่มีแป้งก็เช่นอย่างพวกมันมัน,มนเผือกมันฟักทองข้าวโพด พวกนี้มีแป้งมากแล้วก็ผลไม้ที่ที่หวานเนี่ยที่เราไม่ควรทานอย่างยิ่งอย่างเช่นผลไม้ไทยเนี่ยเยอะมากเช่นทุเรียนน้ำไยมะม่วงมะม่วงสุกเนี่ยนะไม่ควรทานพดพร้อมข้าเหนียวด้วยนะข้าเหนียวมะม่วงลอยมาเลยค่ะแตงโมนี่ก็หวานแตงโมแต่แตงโม แตงโมมันจะเป็นน้ําตาลใสเยอะใช่ไหมเป็นน้ําตาลมันเป็นระดัีน้ําตาลสูงอพวกอินทผลัมนะอีกอันหนึ่งที่เรามักจะลืมคือผลไม้ที่แปรรูปต่างๆเช่นเอาไปกวนอไปแช่อิ่มไปทําเป็นผลไม้แห้งเช่นกล้วยจากอินทผลัมสับปะรดทุเรียนกวนทุเรียนกวนนี่ยิ่งหนักไพใหญ่ทุเรียนเองก็หวานอยู่แล้วใส่น้ําตาลเข้าไปอีก กวนม,มวะม่วงกวนนะคืออาหารจะพวกแป้งเนี่ยเราไม่ได้ห้ามแม่ทานนะแต่ให้ลดลงให้มากนี่ถ้าเราลดลงแล้วเนี่ยเราจะหิวไหมหิว,หวใช่ถ้าหิวเราก็เอาไม่ต้องกลัวเรามีโปรตีนเข้าไปแทนค่ะเรื่อลที่สองคือให้โปรตีนหรือหรือไขมันเออขอโทดเป็น,นมันสัตว์เนื้อสัตว์ตให้มากขึ้น คือลดลดเดี๋ยวนะลดคาร์โบไฮเดทเพิ่มโปรตีนใช่ไหมคะค่ะทานเนื้อสัตว์ให้มากขึ้นเนื้อสัตว์ที่ทานได้ก็คือพวกเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาเนี่ยดีที่สุดปลานี่ต้องเป็นปลาอะไรไหมคะหรือปลาได้ทุกชนิดปลาทุกชนิดดีหมดถ้าแต่ว่าถ้าได้ปลาทะเลเราจะดีมากขึ้นนะเพราะมันมีโอเมก้า3อะไรช่วยปลาทูอย่างนี้เนาะปลาทู พวกเต้าหู้เต้าหู้ที่เป็นก้อนนะไข่นี่ทานได้นะไม่ห้ามว่าเราฟองหนึ่งหรือสองฟองก็ได้นอกนอกนั้นก็มีพวกนมนะควรจะเป็นนมจืดนะพร่องไขมันนะไม่ควรมีไขมันท่วเนี่ยเป็นโปรตีนที่ดีอันหนึ่งนะอย่างทุกวันเนี่ยพ่อทานพยายามจะลดแป้งเหมือนกันแล้วก็ทาน โปรตีนเนื้อสัตว์ให้มากขึ้นแต่บางวันไม่มันไม่มีเนื้อสัตว์อ่ะก็ต้องเอาถั่วใส่ไว้ในขวดโหลมากินกำมือัวแบบไหนก็ได้ไหมคะถั่วถั่วขั่วเนี่ยถั่วขั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้ไหมหรือหรือถ้าเกิดบางคนไม่ไม่ชอบเคี้ยวเคี้ยวถั่วแข็งแข็งเขาเป็นแบบพกถั่วเขียวต้มถั่วแดงต้มอะไรอย่างี้ได้ไหมได้แต่ว่าต้องลดน้ําตาลได้ใช่ไหม ถัวนี่เป็นอาหารที่หาง่ายนะในเมืองไทยทหาง่ายอีกนอกจากว่าเราลดแป้งนะน้ําตาลแล้วของหวานแล้วนะเราไปเพิ่มโปรตีนแล้วเนี่ยก็นี่เรามาดูเรื่องไขมันไขมันเนี่ยไม่ห้ามทานได้แต่ให้เลือกไขมันที่ดีเข้าใจไหมไขมันดีเนี่ยมีอะไรไขมันดีเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคืออันที่หนึ่ง ไม่คือต้องไม่ใช่ไขมันทรานทรานแฟตทรานแฟตหรือบางทีคนไทยเขาเรียกว่าไขามันประดิษฐ์ประดิดใช่ไหมค่ะใช่ไขมันประดิษฐ์การไขมันประดิษฐ์คืออะไรก็คือไขมันที่มันมาเอาน้ํามันพืชเนี่ยไขยมันพืชเนี่ยนะที่มันเป็นไขมันที่ไม่ไม่อิ่มตัวอนะะเติมให้ดิเย็นเขาไปที่เราเรียกว่าไฮโดรเจนไอเซชันเนี่ย แล้วมันก็จะทําให้มันอิ่มตัวค่ะกลายเป็นแค่มันอิ่มตัวอแล้วก็เป็นของแข็งกึ่งเหลวเห็นไหมที่เช่นพวกมะกาลีนใช่เนยเทียมครีมเทียมอะไรพวกเนี้ยอพวกนี้มันดีไงคือมันเก็บไว้นานเก็บไว้ได้นานอร่อยอร่อยที่สำคัญที่สุดคือราคาถูก เขาจะใช้ในทางด้านอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่หาซื้อง่ายไหมใช่ทาเป็นเป็นพวกที่เขาแปรรูปเป็นผงก็มีนะคะเอาไว้ชงกาแฟแล้วก็พวกมาการีนที่เขาเอาไปทาแทนเนยอย่างนี้ก็เห็นใช้กันเยอะเนาะใช่ใช่พวกนี้ไม่ดีเนาะค่ะไม่ดีอแล้วพวกนี้เขาอามาทําอะไรเขาเอามาทําพวกขนมอบต่างๆพวกเบเกอรี่โดนัทใช่ไหมเค้กพายคุกกี้ราวนี่พิซซ่า โคซองอุ้ยน้ำลายไหลแมน่ากินทางนั้นพวกแซนด์วิชรวมน่าขนมเปี๊ยะยิ่งอืของทอดเนี่ยไม่ควรทานแค่ทอดด้วยน้ำมันใช่ไหมน้ำมันส่วนใหญ่ที่เขาใช้ทอดพวกนี้เป็นน้ำมันอะไรครับพ่อเขาใช้น้ำมันปาล์มกันทั้งนั้นแหละเพราะน้ำมันปาล์มเนี่ยมันถูกหางง่ายแลวแล้วก็ซื้อได้ที่ไหนก็ได้ นะอย่างพวกปลาท่องโกพวกกุ้ยแขกไก่ทอดผูทอดมันฝรั่งทอดอะไรต่างๆพวกเนี้ยใช้น้ํามันมพวกนี้ทั้งนั้นนะแล้วพวกนี้เป็นน้ํามันที่อิ่มตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทําให้ไขม,มันสูงนะ,ะนนแล้วก็สำหรับเอ,อที่สำคัญอีกอันหนึ่งการทานเนื้อสัตว์ในบางครั้งมันจะมีมันติดมาด้วยนะ เราไม่ควรจะทานเนื้อสัตว์ที่ติดมันก็คือเอามันออกใช่เอามันออกซะอย่างพวกขาหมูก็เหมือนย่างนี้ไม่ควรทานเนะ่ควรเวลาเราจะทอดอะไรเราก็ชวนใช้น้ํามันที่เป็นน้ํามันพืชนะอย่าไปใช้น้ํามันเท่าสัตว์น้ํามันพืชเช่นพวกน้ํามันถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะใช่น้ํามันลํายเาลาน้ามันดอกทานตะวันน้ํามันอะไรก็แล้วแต่เอาละค่ะท่านผู้ฟังคะเราคุยกันไปนะคะเกี่ยวกับว่า ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรจะต้องรับประทานอาหารประเภทไหนนะคะที่จะช่วยที่จะควบคุมในเรื่องของน้ําตาลนะในระหว่างที่รักษาตัวอยู่นะคะทีท่านี้เราจะมาคุยกันเรื่องของวิธีกินอาหารวิธีรับประทานอาหารใช่ไหมคะพ่อพราคนเป็นโรคเบาหวานจะทานควรจะทานอาหารยังไง<ม>ใช่ไหมคะค่ะวิธีที่การควบอาหารที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่จริงแล้วเราใช้กันมานานนะ ที่ที่พ่อข่าวมาทั้งหมดในช่วงแรกเนี่ยนะเราใช้มานานแล้วกว่าร้อยปีแล้วรวมทั้งตอนหลังก็มีการเพิ่มยารักษาเข้าไปด้วยแต่ปรากฏว่ามันได้ผลดีในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะยังไม่ปรากฏว่ามีใครหายได้จากโรคนี้ได้เลยนะจนกระทั่งในช่วงระยะเวลาสักสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เริ่มเอาวิธีการอดอาหารเป็นช่วงๆเนี่ย มาใช้กันอย่างจริงจังและปรากฏว,ว่าได้ผลดีอื <นะ S 2> ค่ะจากความรู้ทางด้านวิทยาการนะที่เรายอมรับกันแล้วว่าหลังที่เราจะรับประทานอาหารทุกครั้งเนี่ยจะมีอินซูลินออกมาทุกครับบ่าจะตับอ่อนใชแม,มจำได้ไหมที่เราคุยกันไปตอนก่อนหน้านั้นใช่เพราะเราทานอาหารอะไรเข้าไปกันแล้วแต่จะมีอินซูลินออกมา และอินซูลินอันนี้ก็จะมานําน้ําตาลที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยที่ถูกดูดซึมมาจากลาไส้เนี่ยไปจ่ายเป็นพลังงานให้กับเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายจําได้ไหมจำได้ค่ะและเมื่อน้ําตาลน้อยลงแต่ยังมีเหลือค้างอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยนะอินซูลินก็จะนําเอาน้ําตาลเนี่ยไปเก็บไว้ที่ตับกล้ามเนื้อแล้วก็ภายในช่องท้อง สะสมไว้เป็นเป็นสำรองเอาไว้ในรูปของไกลโคเจน่คะหรือไขมันใช่ไหมนี่เราเชื่อว่าหลังจากรับประทานอาหารไปแล้วประมาณสักสี่ถึงหกชั่วโมงเนี่ยอน้ําตาในกระแสเลือดเนี่ยจะลดลงเพราะน้ําตาเราลงอินซูลินก็จะหายไปค่ะแล้วก็หยุดขับออกมาจากตับอ่อนนะทุกครั้งที่เรารับประทานอาหารอินซูลินก็จะออกมาอีก อนนี้ถ้าเราทานอาหารบ่อยอินซูลินก็จะออกมาตลอดเวลาไม่มีเวลาพักเลยก็ทำให้เกิดภาะวะการดื้อต่ออินซูลินจำได้ไหมจำได้และเป็นสาเหตุของการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่สองอใช่นะที่เราเคยพูดกันไว้แล้วในครั้งก่อนนะใช่ค่ะดังนั้นเ,เราจึงมีแนวทางในแนวความคิดที่ว่าถ้าเราเว้นระยะ ห่างในการรับประทานอาหารออกไปค<ะ>จะทําให้ตับอ่อนเนี่ยได้พักนะแล้วก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นสามารถแก้ปัญหาเรื่องการดื้อต่ออินซูลินได้เห็นไหม,ม,มโรคเบาหวานก็จะช่วยเราหรือหายได้ก็คือยืดระยะเวลาการทานออกไปอินซูลินก็ไม่ออกมาก็เขาก็จะหยุดพักตับอ่อนก็ได้พักใช<ะ>่ไหมแพง้นก็เมื่อได้พักก็ โลกกรทุ่เล่ะรู้จักเอประการังประการังไหมประการังที่อยู่ใต้ทะเลนั่นแหละอถ้าหยุดรบวนมันเมื่อไหร่มันมีการฟอกขาวใช่ไหมใช่มันจะฟื้นตัวมันก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นก็สือนกันทั้งเจ้าเดียวกันอ่ะอืค่ะจะนี่ในช่วงเวลาที่เราอดอาหารในวันหนึ่งเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้ร่างกายเนียนํำเอาไขมันที่เก็บไว้ในในร่างกายเนี่ยไปใช้เรื่อยๆอืมค่ะนะ ตามความจําเป็นซึ่งก็ไม่ได้มากนะกกันในช่วงที่พักน้ําตาลในหลอดเลือดและไขม,มันในร่างกายก็จะลดลงหายจากการเป็นโรคเบาหวานการที่เราให้รับประทานอาหารในช่วงเวลาที่ที่สั้นลงนะช่วงเวลาอาหารในหนึ่งวันเนี่ยระยะเวลาที่สามารถทานอาหารได้ทีสั้นลงแล้วก็ในช่วงระยะที่อดอาหารเนี่ยให้ยาวขึ้นอันเนี้ยที่เขาเรียกว่า ในภาษอังกฤษนะเรียกว่า intermittent fasting หรือเขาพูดง่ายว่า IF อ๋อ IF เนี่ยตอนนี้เขากำลังนิยมกันมากเลยนะคะพ่อคนที่เขาอยากจะลดน้ำหนักเขาก็หันมาลองใช้วิธีนี้กันเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้ใช่คือในยีบสีชั่วโมงเนี่ยเราจะมีเวลาที่ให้เป็นช่วงสีาหรบรับทานอาหารนี้ให้ให้สั้นลงแล้วก็ช่วงที่พักไม่ให้ทานอะไรเลยเนี่ยให้ห่างขึ้น นะเช่นนะจะจะขอยกตัวอย่างนะ,ะวันหนึ่งเนี่ยมียี่ิบสี่ชั่วโมงเราให้รับประทานอาหารเนี่ยในช่วงเวลสมมตินะในช่วงเวลาสิบสองชั่วโมงนะเน,นี่ยจะทานอะไรก็ทานนะแต่เดี๋ยวจะมีกําหนดให้ว่าคุณจะทานยังไงในสิบสองชั่วโมงเนี่ยแล้วเราก็หยุดสิบสองชั่วโมงหรือบางรายก็ให้ทานในสิบชั่วโมงแล้วก็หยุดสิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเป็นยี่บสี่ชั่วโมง บางรายก็ทานแปดชั่วโมงแล้วก็หยุดสิบหกชั่วโมงเไยและบางรายก็ทานหกชั่วโมงหยุดสิบแปดชั่วโมงซึ่งเขาเรียกกันว่าสิบสองทับสิบสองสิบสี่ทับสิบสิบหกทับแปดหรือสิบแปดทับหกหรือบ,บางทีอาจจะมีหนึ่งทับยี่ิบสามก็ได้คนหนึ่งทับยี่บสามนี่ไหวไหมมัง้งอาจจะเสียชีวิตได้ค่ะมันก็เยอะแยะคน <c oughs> ที่ <c oughs> ทานอาหาร <c oughs> วันละมื้อเดียวแล้วก็อด เนี่ยเยอะแยะไปทานชั่วโมงเดียวต่อวันเนี่ยนะเราก็ไม่ถ่ายอีสิบสามชั่วโมงเนี่ยนะไม่ไม่เห็นเป็นไรเลยอันนี้ไม่นับน้ําถูกไหมน้ําที่ทานได้ตลอดทั้งวันคือในช่วงที่อดเนี่ยห้ามทานอาหารอะไรทุกชนิดเลยยกเว้นน้ําเปล่าน้ําเปล่าด้วยนะน้ําเปล่าห้ามใส่น้ําหวานน้าเหมือนไม่ได้กาแฟชาเนี่ยทานได้แต่ไม่ให้ใส่นมเห็นไมัานไมใ่มุกไม่ได้หไม่ได้ ไม่ใส่รมไม่ใส่น้ําตาลน้าํหาหวานนี่ห้ามเด็ดขาดน,นะในช่วงที่ที่อดที่ทอดเนี่ยนะในในช่วงที่อดอาหารเนี่ยนอกจากว่ามีช่วงระยะเวลาจํากัดให้เราว่าวันหนึ่งกินจ,จะสิบสองชั่วโมงสิบชั่วโมงแดชั่วโมงหรือ6กชั่วโมงแล้วแต่ยังต้องแบ่งการทานน,นนะีให้เป็นมือ้อด้วยสมมตินะให้เป็นมื้ออาจจะทานสามมื้อก็ได้ ในในเวลาที่จํากัดเนี่ยอาจจะทานสองมื้อก็ได้หรืออาจจะทานมื้อเดียวก็ได้ซึ่งหลายคนก็ทานมื้อเดียวอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยทานเวลากี่มือ้อบางบางบางองค์บาง,บาง,บาง,บางรูปท่านขันมื้อเดียวเนาะนมาตอนเช้าสมัยก่อนพุทสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ว่าพระสงฆ์รวมทั้งตัวท่านเองเนี่ยนะก็ฉันวันละมื้อเดียวตอนหลังถึงมาเปลี่ยนเป็น,ปน,ปนสองมือ้อ นีพระสงฆ์ฉันอาหารเนี่ยมื้อเช้าหกโมงใช่ไหมหรือมื้อกลางวันเพลสิบเอ็ดโมงก่อนเที่ยงก็ฉันภายในหกชั่วโมงใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเท่าไหร่ก็หกสิบคั้หกสิบแปดหกสิบแปดอ่าค่ะหกสิบแปดใช่เป็นสิบแปดทับหกอ่าก็นีการจัดเวลาในการรับประทานทานอาหารแบบนี้เนี่ย พร้อมไปกับการควบคุมอาหารที่พ่อกล่าวที่พ่ออธ<ช>ิบายไว้ตอนต้นน่ะคือลดอาหารคือแป้งน้ำตาลเลือกทานอาหารที่ไม่มีคาร์โบไฮเดตไม่มีไขมัน,มมามนทานเนื้อสัตว์ให้มากขึ้นค,ค,ควบคุมการใช้ทานพวกไขมันนะไม่ทานไขมันอิ่มตัวไม่ทานไขมันทานและไม่ทให้ทานผักมากๆ อันนี้จะได้ผลดีมากเลยคือเราทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันท้องๆกันนะออค่ะแล้วก็เรามันต้องทานานแค่ไหนครับพ่ออย่างไอเอสเนี่ยสมมติว่าเราเราอยู่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยค่ะแล้วเราก็คิดว่าเออเราอยากจะผ่านมาทานลักษณะของไอเอเนี่ยคือการทั้งหมดเนี่ยเราทานไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเคยชินอย่ากแมอาจจะแย่หน่อยเนาะอย่างพระสงฆ์เห็นไหมท่านก็เกิดความเคยชินท่านก็ไปเคยบ่น ใช่ไหมก็นอกจากเวลานั้นก็เมื่อเกิดความเคยชินแล้วเนี่ยร่างกายก็ควบคุมได้เบาหวานมันก็จะหายได้ใช่ไหมแต่ตามใดที่เราทําแล้วได้ผลดีแล้วเราเลิกไปรับประทานอาหารแบบวิธีเดิมของเราอีกคมันก็อาจจะกลับมาใหม่ <c oughs> <ๆ> <c oughs> กมลับมาใหม่แน่นอนทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทข,ของอาหารหรือเวลาที่รับประทานอาหารเนี่ย เราไม่ได้ไปลดอาหารของแต่ละวันเลยนะทุกอย่างกินรับประทานเท่าเดิมนะแต่ว่าเพียงจะปรับสัดส่วนของอาหารพวกแป้งโปรตีนและไขมันเท่านั้นเองอาจจะอาจจะหิวบ้างในช่วงที่อดใช่ไหมในช่วงที่หยุดที่อยู่รับประานนะทานอาจ<า>จะหิวบ้าง<ะ>แต่ในที่สุดมันก็จะเกิดความเคยชิน มันก็หายไปได้นะ้แล้วทีนี้ถ้าถ้าเป็นกรณีที่บางคนที่ทานไอแตตทานไม่สม่ำเสมอแบบบางวันบางวันทนไม่ไหวเงี้ยแอบรับประทานหรือบางวันจะต้องไปงานเลี้ยงต้องทานไม่ได้ผลนะเ<อ>วลาการทํทำเนี่ยต้องทําให้สม่ำเสมอ ต้องมีมวินยัยใช่ไหมคะมีวินัยแล้วม<อ>ันจะเกิดความเคยชินขึ้นมาเองแคนี้ทีนี้ไอความเคยชินจะเกิดขึ้นไหมหรือความอดทนจะทําได้ไหมเนี่ยม,มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราจะที่เราจะกําหนดของเราเองอ,อย่างที่พ่อบอกแล้วไงว่าอาจจะเป็นสิบสองทับสิบสองสิบสี่ทับสิบสิบหกทับแปดหรือสิบแปดทับหกเนี่ย ให้เราไปเลือกเัาเองตามความคิดของเรามเมื่อเราเลือกได้อันไหนที่เหมาะที่สุดเราก็ใช้อันนั้นมันก็สามารถที่จะควบคุมได้จริงๆแล้วถ้าให้แนะนํานะคะถ้าคนที่เริ่มต้นใหม่ๆที่อยากจะลองทานลักษณะของไอเอฟเนี่ยอาจจะเริ่มที่12-12ก่อนก็ดีดใช่ไหมก็เพราะมันจะมีระยะเวลาในการทานนานขึ้นแล้วค่อยๆลดให้เพิ่มเวลาในการ<อ>งดรับประทานอาหารไปคือถ้าสิบสอ สิบสองทับสิบสองเก่งแล้วอาจจะมาปรับเป็นสิบสี่ทับสิบแล้วก็ไล่ลดลงมาเ <16 S 1> <ๆ8 S 2> รือ่อยๆสิบหทับแปดหรืออาจจะแน่จริงก็หนึ่งทับยีบ่ปดอยี่สามอันนี้อันนี้ยากสุดค่ะอ๋อแล้วพ่อคะแล้วในในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยมีคนที่เป็นโรคเบาหวานที่ใช้วิธีการรับประทานอาหารแบบ i อเอฟเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จทําทำให้ระดับน้ำตาลมันลดลงโดยที่เขา หายจากโรคเบาหวานอะไรอย่างนี้มีไหมคะมีเยอะพ่ออ่านจากรายงานต่างๆนะไม่ว่าทั้งต่างประเทศและในประเทศเนี่ยพบว่ามีผู้ประสบความสําเร็จในนี้ค่อนข้างมากมีจํานวนไม่น้อยที่หายเลยคือหายจากเบาหวานไปเลยแต่ก็พฤติกรรมเขาต้องไม่เปลี่ยนนะเขา,าเพราะเาเกิดความเคยชินในการรับประทานอาหารแบบแบบนี้ แล้วเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตเขาได้อายุยืนยาวไปได้นานๆแต่บางคนก็ประสบความสําเร็จในระดับหนึ่งคืออย่างน้อยสุดก็ลดการรับประทานยาลงไปได้แต่อาจจะต้องควบคุมอาหารต่อไปแต่อย่างน้อยสุดลดยาได้มันก็ได้ปร,ดประโยชน์กับเขาแล้วจริงอันนี้ก็ต้องอาศัยอย่างอย่างที่ว่านะคะต้องอาศัย ระเบียบว<ล>ินัยนะคะความอดทนนะคะที่จะระยะเวลาด้วย,วยนะคะทีนี้เอท่านผู้สูงอายุท่านไหนที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าท่านผู้ฟังท่านไหนที่มีผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่ในครอบครัวนะคะอาจจะต้องอช่วยกันนะคะอันนี้ต้องช่วยกันให้กําลังใจถ้าใครที่คิดว่าอยากจะรับประทานอาหารแอนแท็กของไอเอเนี่ยค่ะก็ต้องช่วยกันให้กําลังใจในช่วงที่ทาน i ออฟอยู่นะคะถ้าหิวหรือถ้าอะไรยังไงก็อาจจะต้อง เอ,อ่ให้ทานน้ำนะคะหรือเบี่ยงเบนความสนใจที่จะเอ,อไม่ให้คิดถึงเรื่องอาหารเยอะนะเพราะเนาะเพราะว่าไม่งั้นก็จะรู้สึกว่าเอออยากจะทานอาหารแล้วจะทนไม่ไหวแ้วกัะไม่ยากไม่ยากอือค่ะเอาละค่ะเราก็คุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของอ,อว่าเราจะทานอาหารยังไง จะทานอาหารด้วยวิธีไหนระยะเวลาไหนที่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะในครั้งหน้านะคะเราจะมาคุยกันต่อนะคะพ่อที่เกี่ยวกับเรื่องของการออกกําลังก,กายการออกกําลังกายแล,และยาที่ยารักษาโรคเบาหวานนะคะที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้วควรจะต้องทานยาอะไรบ้างนะคะสําหรับวันนี้หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะก่อยกับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วไงพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะเป็นตอนสุดท้ายของโรคเบาหวานนะคะพ่อสวัสดีครับขอบคุณค่ะที่ติดตามฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ